มาแม่ผัวแม่มีนีเมียไหม่อะแม่เราไ่ใส่ด้วยอะแล้วล้วกีบง้วก็แล้ว่าใ่ผหนังยาวใ้ก็ขเไปเนี่ยแสดงมากแสดงมากก็บอกว่าแม่มีข้วเด้ออเด้อไม่คิดอน่อเราไปกันไลแม่เลย วน้าหล่าค่ก็ว่าก็ว่าก็วาก็ว่าก็ว่าก็่าก็ว่าก็ว่็ว่าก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 ็ว่ไก็ว่าก็ว่าก็ว่ากวาาก็่าก็ว่าก็ว่า่าก็ว่าก ไหนอ่ะอันตัวนี้ด้วยกนี่ยเขาไอ่านหนังสิโอ้ยโอ้ออกมาใจแล้วขอเจอร่วมเป็นเจ้าภาพขึ้นออกมาลับปิดซุกชื่อมาให้ประทันความจังเขาอ่านดี <ST> เด็ก่อตุ๊กโมต่อให้เขาอ่านไปแล้วสมัยกับหัวเรียนเนี้ยท่านลูกเรียนท่านผู้ปกครองเก็ดทาวจวักดาวพนองนี่รถคอลิมบทบดแม่เลยอ่า เนผู้ปกครองของนายสุวรรดาทองเอ้ารับคุณมันเป็นจริงเหรอพ่อเขกระืองภาพร้กไมากุกันรือรอมันก่อนน้ว่า่แม่ย่านเนี่ยีพ่อะโอ้ยแกขคามหลือดูมาเลยเคออ้ แม่พ่อแบแม่เลิกงานกลับมาดูจังหวะเหรออยากรู้เด็กม่นั่งกับลูกคุยกับลูกเลยพ่อพ่อแบบไม่ดเจอลูกวันนี้ลูกไปไหนมาลูกกลับกลับข้างจางไปเรียนมาแม่สิงยสิงนี่พ่อพ่อไม่เชื่อหวอาแม่เชื่อได พอ่มาพี่มาเรียแม่พี่่มหมดลกนะนีที่มหาลยของมหาแม่ที่บ้านนะแม่แมไามเลยเขามาว่าไงแม่พ่อบอกว่ายังไงดลูกแม่จำไม่ได้นะงั้นเดี๋ยวพี่นีขวอยไปตรงนี้แล้เลกกเดียวไเดี๋ยนไปต่อกับาโอเคไหมถามว่าโอเคไหมไปก็ไปครับเออ นในันต่อมาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือในแม่ทัพนายการเกษตรก็ได้เต็มเต็มเลยเนี่ย